สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้คือวิดีโอการแนะนำการใช้โปรแกรม ArcMap สิบ เรื่องการวิเคราะห์พื้นผิว มาที่โปรแกรม ArcMap สิบ ที่โฟลเดอร์งาน ArcGIS ให้เราคลิกเลือก New Folder เพื่อสร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บงาน ตั้งชื่อว่า Surface จากนั้นทำการเปิดข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู ขึ้นมา เราจะทำการสร้างเส้น contour line ซึ่งเส้น contour line สามารถสร้างได้สองวิธีคือ วิธีที่หนึ่ง ให้เลือก ทรี ดี Analysis ออกมา และเลือก Create Contour แล้วก็คลิกลงไป ซึ่งวิธีที่หนึ่งต้องคลิกทีละครั้ง ซึ่งจะทำให้เสียเวลาจะกดทีละเส้นได้แค่ทีละเส้นมาแบบนี้ค่ะ และวิธีการลบเส้น contour line ให้มาเลือกลูกศรนี้ แล้วก็คลิกที่เลือกเส้น contour line แล้วก็กด Delete ค่ะ แล้วก็ Delete ได้เลยค่ะ และวิธีที่สองคือไปที่ Arc Toolbox เลือก ทรี ดี Analysis Tool เลือก Raster to Raster Surface และมาที่เส้น Contour ค่ะ เลือก Contour Input Raster เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู สอง ช่อง Output ก็ให้เรา เซฟ ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างมาค่ะ เราตั้งว่า Surface และตั้งชื่อว่า Contour กด Save และใส่ค่า Contour Interval ที่คือ ห้าสิบ ค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ เราก็จะได้เส้น contour ที่มีระยะห่าง ห้าสิบ มาหลายๆเส้นปรากฏดังภาพค่ะ จากนั้นจะใส่ค่า Label ให้ contour คือคลิกขวาที่ Label Feature ค่ะ ก็จะได้ Label ขึ้นมา ให้เราไปปรับแต่งค่า Label ไปที่ Property เลือก Label ให้เลือก Label Field คือ Feet และเลือกฟอนต์ตัวหนังสือ และเพิ่มขนาดค่ะ สามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรที่ตรงนี้ได้ค่ะ จากนั้นกด Apply ลองดู เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดโอเค เราก็จะได้ Label Feature เป็นค่าเส้นคอนทัวร์ค่ะ คือระดับของความสูง ต่อไปจะเป็นการสร้างเส้นแนวทางการมองเห็นไปที่ Create Line of Sight ค่ะ ให้เราเลือกจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ก็จะได้เส้น Line of Sight ที่เป็นสีแดงคือเราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่สีเขียวคือเราสามารถมองเห็นและจุดสีน้ำเงินนี้ คือจุดที่กั้นทำให้เราไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ทางการไหลให้เราเลือก Create Steepest Path ให้เราซูมเข้าไป ให้เราทำการคลิกดูค่ะว่าทิศทางการไหลไปทางไหน และซูมดู มันก็จะแสดงทิศทางการไหลขึ้นอยู่กับความสูงที่ชั้นด้วยค่ะ เส้นทางการไหลก็จะแตกต่างกันไปค่ะ และมาที่การสร้างภาพตัดขวางโปรไฟล์ให้มาที่เครื่องมือ Interpolate Line ค่ะ จากนั้นก็คลิกเลือกเส้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เมื่อเลือกแล้วให้กดไปที่ Create Profile Graph ก็จะได้กราฟความสูงขึ้นมาค่ะ แล้วเราลองสร้างเส้นให้ขนานกันนะคะ และเลือกสองตัว แล้วก็กดมาที่ Create Profile Graph ค่ะ ก็จะได้กราฟที่แสดงความสูงที่แตกต่างกันนะคะ ระหว่างสองเส้นนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีความสูงที่ใกล้เคียงกันไล่กัน แต่ว่ามีช่วงสูงช่วงกลางค่ะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีแนวเส้นได้ให้เราคลิกเลือกที่แนวเส้นและดับเบิลคลิกเลือกสีได้ค่ะ เราจะเลือกเป็นสีแดง ความหนาได้ Change Symbol เลือกสัญลักษณ์ได้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็โอเคค่ะ เมื่อเราทำการเสร็จทำการเปลี่ยนสีเสร็จแล้วก็ให้กดเลือกทั้งสองเส้นมา แล้วก็กดไปที่ Create Profile Graph นะคะ เราก็จะได้กราฟ ที่เราได้ทำการเปลี่ยนสีมาแล้วก็จะได้เป็น Profile Graph Title ที่เป็นสีน้ำเงินและสีแดงแบบนี้ค่ะ มาที่การวิเคราะห์ความลาดชันนะคะ มาที่ ทรี ดี Analysis Tool Raster Surface และเลือก Slope ค่ะ ช่อง Input Raster เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู สอง ค่ะ เลือก Output Raster ก็คือที่ที่เราต้องการจะเซฟค่ะ ตั้งเป็น Slope underscore degree กด Save ตรง Output Measurement Option Optional คือ degree ค่ะ และกดโอเค ค่ะ เราก็จะได้ค่า slope ที่เป็น degree มาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำการค่า slope เป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้ไปเลือก ไอ ดี ดับเบิลยู สอง เหมือนเดิม ช่อง Output ก็ไปตั้งชื่อเป็น slope เปอร์เซ็นต์ค่ะ slope per แล้วกันนะคะ แล้วก็กด Save เลือก degree เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ค่า slope ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ดังภาพค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์ค่า aspect นะคะ ให้เรามาที่ Arc Toolbox ทรี ดี Analysis Tool Raster Surface แล้วก็ Aspect ค่ะ ช่อง Input คือ ไอ ดี ดับเบิลยู สอง และเลือกที่เก็บข้อมูลคือ Output เลือกว่า Aspect ค่ะ จากนั้นกด Save และโอเค ก็จะได้ภาพของ Aspect ขึ้นมานะคะ Aspect จะเป็นมุมองศาที่คือ ศูนย์ ถึง สามร้อยหกสิบ องศา Aspect จะเป็นค่าที่บอกมุมความของแสง บอกมุมของพื้นที่และบอกทิศทางของแสง ซึ่งค่า Aspect นี้จะอยู่ที่ลบหนึ่งองลบหนึ่งตลอด จะสามารถคำนวณชั่วโมงของการรับแสงได้ จะมีวิธีการดูค่าคือคลิกที่ Identity มาก็จะดูค่าการรับแสงได้ อันนี้คือพิกเซลของจำนวนคือ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ก็สามารถบอกตอนค่ารับแสงได้ค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์การตกกระทบของแสงนะคะ ไปที่ Analysis ทรี ดี Analysis Tool เลือก Hillshade ค่ะ ให้ Input Raster เลือกคือ ไอ ดี ดับเบิลยู Output Raster ก็คือที่ Save ของเรา เราก็ตั้งว่า Hillshade มุม Azimuth กับ Altitude นี้ไม่ต้องตั้งนะคะ ก็คือกดโอเคได้เลย จะได้ภาพ Hillshade ขึ้นมาและทำให้เราทำซูมเข้าไปก็จะเห็นความแตกต่างว่า มุมที่มีที่เข้ม สีเข้มและสีสว่างเป็นสีขาวนะคะ และเพื่อจากการดูค่าให้เรากด Identity เพื่อเช็คดูค่าได้ค่ะ จากนั้นให้เราไปนำเอาขอบเขตอำเภอออกมา ได้ขอบเขตออกมาและทำการเปลี่ยนสีให้เป็น Hollow ไม่มีสีนะคะ เราก็จะเห็นค่าความแตกต่าง ของ Hillshade อยู่ในขอบเขตอำเภอค่ะ ก็จะได้เป็นขอบเขตกับพร้อม Hillshade นะคะ ให้ไปที่ Label Feature ทำการกำหนดค่าชื่อของแต่ละอำเภอขึ้นมาค่ะ และไปแก้ไขตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นที่ Property Label จากนั้นให้ปรับตัวหนังสือและขนาดตัวอักษรที่ต้องการค่ะ และกดโอเค เมื่อได้ขอบเขตที่มีอำเภอ เป็นขอบเขตอำเภอแต่ละสีแล้ว และมีชื่ออำเภอแล้วให้เรามาตั้งไปไปตั้งค่าความโปร่งแสง คลิกขวาที่ Property เลือก Display และตั้งค่า Transparent ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ขอบเขตอำเภอที่มี Hillshade ดูค่าได้เป็นนูนๆนะคะ ก็จะเห็นค่าของ Hillshade คือมุมของแสงนะคะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์พื้นที่การมองเห็น ให้เราไปสร้างจุดหนึ่งจุดใน Surface ที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ให้เราสร้าง Shapefile ขึ้นมาก่อนนะคะ คลิกขวา New แล้วก็ Shapefile ค่ะ ให้เราตั้งชื่อว่า Point ค่ะ เพราะเราจะสร้างจุด Feature Type คือ Point และใส่ค่าพิกัดที่ Edit เราจะใส่ค่าพิกัด Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะคะ กด Add และโอเค เราก็จะได้ shape file ที่เป็น point ออกมาให้เราไปเครื่องมือ Drawing และที่ Start Edit เลือก เลือก Point และโอเค เลือกอำเภอและ Continue ค่ะ จากนั้นให้เราสร้างจุดหนึ่งจุด จากนั้นไปเปลี่ยนจุดของ point นะคะ ให้มาที่ Select Symbol และเลือก ทรี ดี Building เพื่อแบบสร้างตึกนะคะ เราก็จะได้ตึกออกมา แล้วก็เลือกตึกมาหนึ่งตึก แล้วก็กดโอเค แต่เราจะเพิ่มขนาดได้นะคะ เพราะมันเล็กไป แล้วโอเค นี่ค่ะ ก็จะได้ตึกอันนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ไป Arc Toolbox เลือก ViewShed ออกมานะคะ เพื่อมาวิเคราะห์ ให้เราตั้งค่า Input Raster คือ ไอ ดี ดับเบิลยู สอง และ Input Point ก็คือจุด point ที่เราสร้าง Output Raster คือที่ต้องการเซฟ เราก็ตั้งว่า ViewShed กด Save และกดโอเค ก็จะได้ภาพ ViewShed ออกมานะคะ สีเขียวคือ Visible คือที่เรามองเห็นได้ และสีชมพูคือ Not Visible คือเราไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ ต่อไปเป็นการประมาณ การประมาณปริมาตร ในการขุดและถมที่คือ Cut and Fill ค่ะ ให้เปิดข้อมูล Dem After กับ Dem Before โดยมาที่จังหวัดปราจีนบุรี เลือก Cut and Fill ค่ะ แล้วก็เปิดสองข้อมูลนี้ออกมา และทำการ Zoom to Layer ข้อมูลออกมา และทำการเปลี่ยนสีข้อมูล Dem Before กับ Dem After ค่ะ จากนั้นไปทำการวิเคราะห์ ให้มาที่ Arc Toolbox เลือก ทรี ดี Analysis Tool เลือก Cut and Fill ค่ะ และตั้งค่า Input Before คือ Dem Before และ Input After ก็คือ Dem After ค่ะ แล้วก็ Output คือที่ที่เราจะเซฟ ก็ตั้งเป็น Cut and Fill จากนั้นเซฟและกดโอเคค่ะ ค่ะเราจะได้ข้อมูล Cut and Fill มานะคะ ให้เราไปเปิดข้อมูลตารางของ Cut and Fill มานะคะ Open Attribute ในตารางก็จะบอกจำนวนที่มีการขุดไปแล้วนะคะ ก็เราจะลองไฮไลท์ดูมันก็จะเห็นว่าพื้นที่นี้ถูกขุดไปหรือทำอะไรไปบ้างค่ะ จากนั้นคลิกขวาที่ Volume และเลือก Sort Ascending เพื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลนี้ขึ้นมานะคะ หรือจะเลือก Sort Descending ก็คือเรียงจากมากไปน้อยค่ะ เราก็ได้ผลการวิเคราะห์ทั้งหมดในแลบนี้ไปแล้วนะคะ เรื่องการวิเคราะห์พื้นผิวก็จบลงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ